สวัสดีครับ ผมแจ็คสามง่ามนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบหก แล้วนะครับผม เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาดูข้อมูลของ นางกวัก เนื้อผงเกสร ของหลวงพ่อขวัญ วัดบ้านไร่อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรกันนะครับผม พระนางกวัก องค์นี้นะครับ ได้สร้างราวประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ สร้างเมื่อสมัยตอนที่ สร้างรั้ววัดบ้านไร่ครั้งแรกนะครับ พระพิมพ์นี้สร้างรวมๆแล้วจะมีประมาณ สองร้อย องค์นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วก็คือพระชุดนี้บรรจุอยู่ในกระป๋องยาสูบอะครับ ตาคล้อง เป็นกระป๋องยาสูบสมัยโบราณนะครับ แล้วหลวงพ่อก็ได้นำพระชุดนี้นะครับ ไปฝังไว้ที่ ใต้รั้ว ของวัดบ้านไร่นะครับ แล้วจนต่อมาประมาณปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ มีการรื้อรั้วเก่าอะครับ แล้วก็ได้ทำการทำรั้วใหม่ จึงได้พบพระชุดนี้นะครับ แล้วก็มีผู้ที่ เจอพระชุดนี้ก็ได้นำไปให้มอบให้หลวงพ่อนะครับ ว่าได้ได้ขุดแล้วเจอพระชุดนี้นะครับ พระพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์นางกวักนะครับ ลักษณะคือด้านหน้าก็จะเป็นนางกวัก นะครับนางกวักนะครับ เนื้อก็จะเป็นเนื้อผง เกสรนะครับ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้ทำ ทำเองทุกอย่างนะครับ ทั้งบล็อกพิมพ์ ทั้งการปั๊มพระเองนะครับ ปั๊มบล็อกออกมาเองครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ตอกคำว่าวัดเทพนะครับ หรือวัดเทพสิทธิการามครับ นี่นะครับ ลักษณะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ นี่นะครับ พระหลวงพ่อขวัญก็คือน่าใช้นะครับ อย่างยิ่งเป็นนางกวักด้วยก็ยิ่ง เมตตามหานิยมค้าขายนะครับผม ท่านจะเด่นเรื่องเมตตานะครับ หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแจ็คสามง่ามด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลของหลวงพ่อขวัญรุ่นอื่นๆ เดี๋ยวผมจะนำมา ให้ข้อมูล ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม